อ๋อ
เพิ่นได้แอลเจ้าบ่
ถ้าใช้ 2.6ลวดทั่วไป
เพิ่นได้แอลเจ้าบ่ล่ะ
ไม่จะตั้งให้เลย
แอลแอล
เนี่ยจังสี่บ่แอลเฮาดอก
ไป 70
แอลอยากได้เด้
มันต้องเฮาแอลเฮ็ดงาน
ละเอียดขึ้นนะ
แอลอยากได้
ถึง 90หมุนแต่มันก็ไปมันอยู่แค่นี้
เพิ่นอยากได้เครื่องเชื่อม
32
เพิ่นก็บอกแค่ว่า
เพิ่น
แล้วโอกาสที่กลุ่มนี้จะทำมุด
กันอยากซื้อเครื่องออก
ได้บ่
บอกครับ
รับประกัน 3 ปี
แค่นั้น
3 ปีครับ
อ๋ออันนี้คือคำสั่ง
ยังมาลุยๆ แม่น
นี่ครับมันต้อง4 6
แล้วไปดูโทรศัพท์ตู้เย็นมายัง
โลที่
ดูแล้ว แต่ว่าจะลองไปดูอีกที่หนึ่งแต่ว่าสั่งอย่างหนึ่งไว้แล้วไปแต่งบ้าน
ถ้าอย่างนี้ก็ดูดีขึ้น
อะไรอ่ะ
ไม่บอก
คือว่าทันสมัยมากขึ้น
เดี๋ยวไปค่อยไปถ่าย
ให้ครับเอง มือเข้าขึ้นมา
ส่งเมื่อไหร่ส่งปีหน้า
ตัวเนี้ย
บ้านเอากลับบ้านเลยเนี่ย
ขึ้นอยู่กับเหล็กหนาเหล็กบางแล้วแต่เราจะ
เอาเหรอ ไปสั่ง
สามารถ
ไม่อะไรเยอะตู้
อะไรมา
เอา
เย็นเนาะเอาเล็กๆก็ได้
เป็นดิจิตอล
สั่งอะไรมา
ราคาแรง
ไม่ต้องเลือกเยอะ
ไม่บอก
ครับ
ไปสั่งอะไรมาบอกมาดิ
ไม่ใช่หรอก
ไม่บอกของแต่งบ้าน
เกียร์โป 160แอมของจูเนียร์รุ่นใหม่
เอาเหรอไปเอาแล้วเหรอ
แล้ว
สั่งแล้วไวข้างหน้า
แต่ว่าตู้เย็นยังไม่สั่ง
ครับ
ทีนี้เหมือนว่าเป็นตัวล็อกเราให้เราดูใหม่
อนุมัติยัง
ครับ
เอ้าไม่ได้ยินเหรอเมื่อกี้ก็บอกแล้ว
ว่าเฮ้ย
เชื่อมง่ายครับ
แต่เมย์
ละเอียด
อ๋อ
แล้วแต่เมีย
ตรงนี้
โอ้สุดยอด
แล้วจะมีไม่เท่าไหร่แล้วแต่เมียสุดยอดแล้ว
อันนี้แล้วแต่อะไรเนี่ย
ละเอียดขึ้น
ครับ
เข้าใจค่ะ
แต่บางทีถ้าเป็นเขียนบางทีมันไม่ขึ้น
แล้วแต่ผัวโอเค
แล้วทำไมมันเฮ็ดไม่เฮ็ดหน่อยเลยครับ
ตอนนี้มันเป็นกระทัดรัดแบบว่าเราสามารถอันยกขึ้นไปเชื่อมบนหลังคาได้ครับ
ถึงบันไดขึ้นหลังคา
ครับ
งั้นก็เอาตัวนั้นเนาะ
L
น้ำหนักเบา
L ดิ
งั้นเอาตัวนี้นะป้าแตนเนาะ
L ดิ
เอาตัวนั้นนี่เอาตัวนี้
L ดิ
ป้าแตนเป็นพักสิริคุณหน่อยไม่ได้เหรอ
เรื่อง
ฉันเลยโอเค
โอ้ยไปทำสีเรา
<laughs> ข่อยละเงินเจ้า
สร้างว่า
ไม่ได้บ่
ข่อยละเงินเจ้า
อ้าวถ้าไม่เป็นพักไม่ได้ทีนี่พี่เขาก็จะเปิดไว้อยู่อย่างเงี้ยตลอดเวลาเนี่ยเราก็จะได้มองอย่างเงี้ย
เท่าไหร่คะ
เราจะได้เป็นอะไรนะ
ตัวนี้ ราคาอยู่ที่
มอง
9,900 ครับ มันลดราคาครับผม
เอา9,900
จาก13,000ครับ
ไม่ต้องข้อตกลงกัน
คิด
ลุงต้องมีกี่คลิป
ต้องทำงานกี่คลิป
ฮะ
ต้องทำงาน
ถ้าอยากได้ต้องตกลงกันก่อนไหม
ผมให้ตลอดชีวิตเลยครับ
โอ้ย
อย่าเลยครับว่าถามจะเอากี่คลิปนะครับ
เรามีหลักฐานเก็บไว้เรียบร้อยแล้ววันไหนไม่ทำคลิปเราก็ไปกูดเลย
ไม่เราจะเอาเครื่องเชื่อมมาคืน
อ๋อ
โอเคครับสัญญานะพี่นะ ถ้าวันไหนผมไม่ทำคลิปให้เขาผมจะเอาเครื่องเชื่อมมาคืนพี่ โอเคนะ
เพิ่นสิรับขึ้นบ่
พี่จับมือกันครับจริงไหมครับได้ไหมครับ พี่เขาไม่กล้ารับประกัน โอเคตัวนี้ครับ
เดี๋ยวรับเครื่อง3 ปี
มันเครื่องเล็กมันก็เอาไว้ขึ้นหลังคา
มัน
อันนี้ศูนย์มันอยู่ไสครับเอามาส่งที่นี่หรือว่าส่งศูนย์ครับ
อันนี้
เป็นเครื่องเชื่อม
มีถ้ามีปัญหาเนี่ย
เอาไว้พวกออกเหล็กออกอะไรพวกนี้
เอามาอยู่โกวอนเลยครับแต่
ก็ ตัว
อ๋อ
จะส่งลงบริษัทภายใน 3 รับประกันใน3 ปีครับแล้วรับประกัน
เล็กมันก็จะขึ้นหลังคาอะไรได้เงี้ยแต่เป็นเครื่องใหญ่
ครับผม
ตัวเครื่องนี่
มันอาจจะประหยัดลงแต่ว่า
ดีครับ
คือมาส่งโกบอลนะครับ
มันก็
เนี่ยครับ
อ๋อถ้าเครื่องมีปัญหานะ
จะไม่ได้
ครับ
โอเคครับ
เราก็มาซื้อบริการที่นี่ประจำ
ใบเสร็จไว้กับใบรับประกัน
นี่
ครับ
อันนี้ใช้ประจำมาก
บางคนก็ได้สัญญาแล้วว่า
รู้สึกว่าบ้านกกอกเราใช้ประจำ
ตามสัญญา
เมื่อกี้เราสัญญากับพี่เขาแล้วถ้าเกิดว่าผมวันไหนผมไม่ทำคลิปผมจะเอาเครื่องมาคืนพี่เขา
เขายอมไหมเขายอม
ครับ
ไม่พี่เขาไม่ยอมเลยครับ
ไม่ยอม โอ้อย่า
เขาวิ่งหนีเลย
พี่เขาไม่เอาเลยครับ พี่เขาตกใจเฮ้ยกูเกี่ยวเลยด้วยวะ
เจ้าบ่ซื้อรถเชื่อมเจ้าซื้อเครื่องเชื่อมไปแล้วเจ้าบ่ซื้อรถเชื่อมติ
ถ้าเป็นพี่เน่งตกใจไหม พี่ถ้าเป็นพี่พี่ตกใจไหมถ้าเป็นแอดชิดตกใจไหมถ้ามีคนมาซื้อของแล้วพูดอย่างนี้กับเราอ่ะ
อ๋อ
เราเป็นฝ่ายขายอ่ะ
เพิ่นบ่ตกใจหรอกครับผม
แล้วมีคนมาสัญญากันว่าถ้า
เดี๋ยวเพิ่นก็สิบอกว่า
วันไหนเราไปทำงานปุ๊บเราจะเข้ามาคืนเขาอ่ะ
จะเอามาคืนได้ครับแต่ว่าเจ้าสิได้เงินคืนบ่เท่านั้นล่ะ
มาแล้วแกจะบอกว่าช่างกล้าถามนะ
ไม่เป็นไรพี่เขารู้ว่าเราเล่นมุกกับเขา พี่ก็บอกโอ้ยที่ไหนมันก็ไม่มีหรอกในประเทศไทยในโลกนี้ก็ไม่มีพี่ก็บอก
นี่การเล่นมุก
เอาจริงๆลุงไม่ได้มีเครื่องเชื่อม
ไม่มีลุงไม่มีมีแต่เครื่องตัด
ไม่มีครับไม่มี ตอนที่ทำครั้งแรกอ่ะ พี่อ๋อนะพี่อ๋อไปซื้อเครื่องสีเขียวอ่ะเครื่องเล็กๆอ่ะตัวสีเขียวอ่ะ
อืม
ราคาเท่าไหร่ผมไม่รู้นะ ที่เรา ซื้อมาเพื่อที่จะทำ
โค้งนะ
สำนักสงฆ์อ่ะ
อ๋อ
อ๋อสำนักสงฆ์
แค่เอามาทำให้เสร็จงานแล้วก็พอดี มันพังไงมันทนความร้อนไม่ไหวนะน่าจะตัวละ 2,000 ว่าไม่รู้ ที่เขียวอยู่บ้านอ่ะ ยี่ห้ออะไรไม่รู้
ไปลุงไปเอาหน้ากากไหม ผมจ่ายเดี๋ยวผมจ่าย
ใครไหม พี่ชายโอ้
อุ้ยแมนมาก
เดี๋ยวผมถาม
จัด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 
แมนมาก
เพนพักเพนพักดิ
กลับไป ไม่ใช่
1,600
เพน
ใช่
1,600
พักหน่อยเพนพักหน่อย
ฮะ
ไม่หรอกลุงแกไปช่วย
เพนพักประโยคนึง ฉันเลยโอเค
แต่พี่ได้บอกว่ากลับไปถามเมียเธอดูเสียก่อน
เมียเธอก่อน
ไม่ลุงแกไปช่วยที่ห้อง
เออ
ที่บ้าน
จนจะเสร็จแล้วอ่ะ
ยังไม่เสร็จนะยังต้องทำ
พี่เด่งจะทำอะไร
ก็เลย
ว่า
ซื้ออะไรให้ลุงอ่ะ
ก็เป็นหน้ากากออกเหล็ก
ไม่จากออกเหล็ก
ให้
อ๋อ
ลุงแกไปเชื่อม
จะได้ตาไม่
พ่อลุง
เอาพี่
แดงนะ
อันนี้ของแถมบอก
ใช่ใช่ใช่
ได้ทำบ้านลุงด้วย
ของแถมครับของแถม
ตาจะได้ไม่แดงเนาะ
เอา
แต่ตาจะได้ไม่แดง
เครื่องออกจากกัน
ลองเครื่องครับ
อ๋อจะ
ตัวใหม่
โอ้พี่
ลองเครื่อง
อ๋อจะ
ลองเครื่อง
ก่อน
ลองเครื่องให้พ่อของแถมออก
ไปเอาหน้ากากไปเอานะ
แล้วเลือดเชื่อมล่ะมันใช้ได้ยังไงบ้างพี่
2.5พอ
ไอ้อย่างเงี้ยพวกเนี้ยเหล็กอย่างเงี้ย
นี่ครับ นี่ 2.5พ่อครับของเจ้า
เอา 2.5พอละเหล็ก
ไอเนี่ยของโกเบครับผมเชื่อมดีครับผมควันไม่เยอะ
อันนี้ทำไมเป็น 2.6 ไหนจะบอกว่า 2.5 นี่ไง 2.6 เนี่ย
เอ้ย 2.6วัน2
โอ้ตัวเลข จะให้ค่อยเถียงไหมเนี่ยนั่นน่ะ
เจ้าจะเสียว่าคอยว่าพีท2.6 ก็พอ2.6ก็พอ
มั่ว หินเหล็กไฟนะเราอ่ะ มัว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 นิมมัวมัวไอมัวนิมมัวไอมัวนิม
มันแม่นเฮงเด็กไฟ มันแม่นเฮงเด็กไฟอยู่บ่ฮะ
นี่จะเล่นเพลงด้วยกันนะวันนี้
ไม่เป็นไรครับ
โอ้โห
เล่นได้เล่น3 วิไม่ติดเหลือง
เอาเหรอ
เอาแค่3 วิ
มีติดลงติดเหลืองอ่ะ
ไม่น่าละป้าถึงร้องเพลงไม่เคยจบ
เอา แล้วไอ้เจ้าอีโกโกเบกล่องแดงเรา
แล้วมีเสียงเพลงเข้าอย่างนี้ติดไหมเนี่ย
โกเบตัวนี้โกเบ
ที่มีเสียงเพลงนี้เข้าติดไหม
ไม่หรอกมันเบา
ไม่มีเนาะ
ลุงแบบนี้ง่ายกว่า
เอา
ที่บริษัทใช้แบบนี้นะที่เชื่อมเครื่องออกกำลังกายที่ผมเคยทำ
แล้ว มันแบบไหนดีกว่า
แบบนี้ดีกว่าควันไม่เยอะครับผมไม่แสบตา
อ๋อ
ครับผม
พี่หนึ่งจะไปเอาอันไหน
แต่ว่าราคามันจะค่อนข้างสูงกว่าสีแดงครับสีแดงควันเยอะทำให้แสบตาครับ
อ๋อ โอ้
ครับผม
อ๋อต้องถามชิดนะชิดช่างชิด
เย่เย่ เย่
ถึงจะดู
เย่เย่
ราคามันจะสูงกว่า
อ่าฮะ ครับ
มันก็มีดีเหรอ
ครับ
อือฮึครับ
ตกลงเอาไหมไม่เอา
ไปลุงไปดูนะ
ตกลงแล้วเบ้า โอ้ยอุตส่าห์เสีย
เดี๋ยวเราจะไปดูหน้ากาก
ลุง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 ทั้งผุนแพงทั้งผุนแพงทั้งผุนแพง
นะ
ทั้งผุนแพงเพิ่นสิเพิ่นแนะนำมาแต่ทางนี้เด้ผุนทั้งผุนแพงเพิ่นจ่ายดอกเพิ่นจ่ายเพิ่นจ่ายค่าแรงเจ้าเอาแพงๆได้เป็นหยัง
ฮะ ไม่
อ๋อไง
ไหนๆเขาก็จะจ่ายให้ก็ให้เขาเลือกให้เรา
นี่เองเอาทำท่ามอบหน่อยสิ
สีแดง
อันนี้อันไหนก็ได้นี่
เฮ้ยเป็นอันนี้ไงเป็นไอรอน
สีแดงสีเพิ่งสีเพิ่ง
นี่
แมนอะ
สีเพิ่งสีเพิ่ง
อ๋อนี่
เป็นไอรอนแมน
ไหนมันไอรอนแมนโอ้ย 1,300 แล้วนะเมเด
ประมาณนี้
เฮ้ยเหรอวาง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 
ดูไปชี้ 1,300 พี่หนึ่งเนี่ยหยิบแหล่ไม่หยิบแหล่หยิบ1,300
เออ ไม่เห็นราคา
800 830นั่นแนะนำให้เอา
เออว่าอยู่
1,300รักสามีจริงๆเลย
อันนี้รับประกัน
รีบวางรีบวางรีบวางแล้ว
เอาแบบไหนดี
เดี๋ยวนี่เราให้ลองไปใช้ก่อน
ใช่แล้วเนี่ยมันน็อกมันหายเนี่ย
ลองไปใช้ก่อน อ๋อ
เขามีตัวรองป่ะ
เดี๋ยวเขามีตัวใหม่ให้
อันนี้แค่หน้ากากรองนะ
ตัวโชว์
โต๊ะบ้านนาสวัสดีค่ะ
ลุงลุง
ลุงลองใส่ดู
ขอเชิญคุณอนันตชัยติดต่อกลับที่ฝ่ายรับสินค้านิรันดร์
ลองใส่ดู
พี่ใส่แล้วพอดีพี่ก็ใส่เลยเพราะว่ายังไงต่อไปพี่ก็ได้เชื่อมอีกนะ
ด้วยค่ะ ขอเชิญคุณอนันตชัยติดต่อกลับที่ฝ่ายรับสินค้านิรันดร์ด้วยค่ะ
อันเนี้ยโอเค
เฮ้ยอนุมัติแล้วอนุมัติแล้วลุงอนุมัติแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไงอะ
ไม่เห็นเลย
ไอรอนแมน
โลกเป็นสีชมพูไหม
ไม่เห็นเลย
เดี๋ยวต้อง
มันอยู่
เขาจะเอาแต่แกะสติกเกอร์ออกลุง
เวลามันแทรกมันจะ ดัง
ไม่มันต้องสวมเรื่องโอ้ต้องตรงนี้เมื่อกี้อยู่อย่างนี้นี่
อุ้ย แมน เออ
ลุงทำท่าบินไอรอนแมน
ไหนวะ
หากบหาเขียด
หาเครียด
หากบหาเขียดเหรอ
หาเครียด
เพิ่นเห็นอย่างมาเนี่ยโอ้ยไอรอนแมน
เอา อยู่ไหนวะเนี่ย
เห็นไหม
เห็นไหม
มันเห็นหุ่งไหม
เห็นดิ
จะอัตโนมัติ
แสดงว่าอยู่อีสานมากเลย
เห็นหุ่งไหม
ตั้งใจพูดหรือเปล่าเนี่ยมันเห็นหง
เห็นหุ่งไหม
โอเคตอนนี้
ถ้าอยากเห็นหงก็ไปดูที่ข้างบ้านอ่ะมีหลายต้นอยู่
ได้อยู่บักฮุงเนี่ย
นี่
หลายต้นอยู่
ลุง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 
ก็ มอบให้ลุงนะครับ
ลุงลุงลุง
เฮ้ย
ครับ
พี่หญิงมอบให้ลุง
ขอบคุณพี่หนึ่งนะครับ
ลุงลุงลุงเอาตัวนี้1,500
อ่ะ ไม่
1,500
โอ้ยเอา
เอาอันนี้เท่กว่า
อันนี้มันเท่กว่า
จริงแล้ว
นี่เดี๋ยวไป เดี๋ยวบอกให้เขาเอาตัวใหม่ให้
อ๋อโอเค
เอาตัวใหม่ก็คือเอาตัวนั้นมาให้
แต่ไอตัว1,500มันมีตัวปรับเนาะนี่ปรับ
ครับผมมันมีตัวปรับอันนี้นี่เอาตัวนี้ก็ได้นี่ 1,600ครับ
นี่มีทั้งตัวมีทั้งตัว
อุ้ย
1,600ครับ
ไหนดูสิ
1,600
อย่าเลยอย่าเลยตัวนี้
เฮ้ยมันมีตัวปรับจริงอ่ะ
ตัวนี้ก็มี
ปรับอะไรอ่ะ
ไม่มี
ไม่มี
นี่มีปรับได้
ไม่อันนี้ล็อกหูเฉย
อันนั้นปรับสาย
อ๋อ
ไอ้ล็อกหัวตัวนี้ออกถอดเข้าถอดออกอันนี้นี่
นี่อันนี้ปรับแสงได้นี่มันมีปรับแสงได้เนี่ย
เนี่ยตัวนี้ปรับมีปรับ
เหรอมันเป็นดิจิตอลเหรอ
นี่มีตัวปรับแสงนี่นี่
ไม่มันคือมันจะมีปรับความสว่างแต่ว่าเวลานั้นมันจะ
เดี๋ยว พี่หญิงก็จะร้องเพลงบอกว่า
ตัดแสงออกเอง
อ๋อ
เวลาเราเชื่อมมันจะตัดแสงเองแต่ว่ามันจะป้รับ
คนเธอแล
นี่ไอ้
วทำไง
นั่นได้
ตัวนี้มันล็อกอันนี้เฉยนี่
ได้
เออ
มีล็อกไปแค่ขาตัวนี้นี่
ลุง พี่หญิงลงกลลุงแล้วจัดการเลย
ครับผม ได้
เฮ้ยทำไมมันไม่ล็อกอ่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะก็
ทำไมอ๋อทำ
ครับผมคลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วครับผมเบิ่งนะครับเพิ่นสิจ่าย 1,600หรือ 1,300 ครับสวัสดีครับ
กดไลค์กดแชร์ให้กดติดตามช่องคนผู้แต่ family และช่องหมูโดนนะ
โอเคโอเคได้
ปรับความมืดเหรอ
มันปรับได้ครับลุงสวัสดีครับ